นี่ครับ หลอดนีออนกันน้ำทนทานยี่ห้อไลท์ฟาร์มยี่ห้อผมเองนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ยกลังลังหนึ่งมี 30 หลอดค้าสีได้บอกเลยจะให้สีอะไรสีอะไรค้าสีได้นะครับ1ลังมี 30 หลอด ราคา 1240 1,240 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนี่เลยมีสี นี่เลยมีสีขาว สีชมพู สีชมพู สีแดง สีแดงนะครับ สีเหลือง นะครับ สีเขียวนะครับ สีฟ้านี่เลย ครบพร้อมใช้เลย มีปลั๊กในตัว นี่เลยนี่เสียบปลั๊กอยู่นี่ มีปลั๊กในตัวไม่ต้องไปต่อนะครับ เสียบปลั๊กได้เลย ไปห้อยนะครับ ร้านอาหาร รีสอร์ทโรงแรม ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้าน คาเฟ่นะครับ ร้านจิ้มจุ่มร้านหมูกระทะ ร้านบุฟเฟ่ต่างๆ นิยมมากนะครับ นี่เลย สวยๆเลยกันน้ำกลางแจ้งเป็นหลอดไฟงานวัดที่เขาทำเป็นไฟพัดสวยๆนะครับ นี่เลยส่งฟรีกันไปทาง1ลัง 30 หลอดหลอด 1,240 บาท ส่งฟรีกันไปทางถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าค่าส่ง ลังหนึ่งจะประมาณนี้นะดู ค่าส่งแพงนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เราส่งฟรีนะครับ ค่าสีได้ทั้งหมด สนใจสั่งซื้อผมใส่เบอร์โทรไว้หมดแล้วไลท์ฟาร์มฉันรักไลท์ฟาร์ม มั่นใจชัดเจนตรงปก เป็นหลอดพลาสติกยาว1เมตร20เซนติเมตรเมตร20นะครับ เป็นหลอดพลาสติก กันน้ำกลางแจ้งทนทานแน่นอน สนใจสั่งซื้อเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ